สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า เข้าสู่เกมที่ 14 แล้วประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2020 เริ่มกันที่เบรนท์ฟอร์ดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป 2-1 เรดดิ้งเอาชนะบริสตอลซิตี้ 3-1 เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเสมอกับมิลวอลไป 0-0 แบล็กเบิร์นโรเวอร์เฉือนเอาชนะบาร์นสลีย์ 2-1 คาร์ดิฟซิตี้ถล่มเอาชนะลูตันทาวน์ไป 4-0 ดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เสมอกับวีคอม 1-1 ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เฉือนเอาชนะมิดเดิลสโบรไป 3-2 นอริชซิตี้เสมอกับโคเวนทรีซิตี้ 1-1 ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดก็เสมอกับบอร์นมัธไป 2-2 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับเสมอกับทางสโต๊กซิตี้ 0-0 แล้วก็วัตฟอร์ดถล่มเพรสตันไป 4-1 นั่นเลยทำให้ตอนนี้นอริชซิตี้แซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงที่ 28 คะแนน อันดับ 2 เป็นบอร์นมัธมี 27 คะแนน อันดับ 3-4 อย่างวัตฟอร์ดกับเรดดิ้งมีทีมละ 26 คะแนน อันดับ 5 เป็นบริสตอลซิตี้ 24 คะแนน อันดับ 6 แล้วก็อันดับ 7 ครับเบรนท์ฟอร์ดกับสวอนซีมีทีมละ 23 คะแนน อันดับ 8 สโต๊ก 22 คะแนน อันดับ 9 แล้วก็ 10 อย่างแบล็กเบิร์นกับมิดเดิลสเบอร์มีทีมละ 21 คะแนน อันดับ 11 มิลวอล 20 คะแนน อันดับ 12 ก็ลูตันทาวน์ครับมี 19 คะแนน มาที่อันดับ 13 เป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 18 คะแนน อันดับ 14 แล้วก็ 15 อย่างคาร์ดิฟกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มีทีมละ 17 คะแนน อันดับ 16 ถึงอันดับที่ 18 ครับบาร์นสลีย์เบอร์มิงแฮม แล้วก็เพรสตันมีทีมละ 16 คะแนน อันดับ 19 แล้วก็ 20 อย่างลอตเทอร์แฮมกับโคเวนทรีมีทีมละ 13 คะแนน อันดับ 21 เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มี 12 คะแนน แล้วก็มาถึง 2 ตกชั้นครับ 3 ทีมสุดท้าย อันดับ 22 เป็นวีคอมมี 10 คะแนน อันดับ 23 เชฟเวนมี 8 คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้มี 7 คะแนนเท่านั้นเอง ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอดัมอาร์มสตรองของแบล็กเบิร์นที่ยิงไป 13 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดมี 4 คนครับไบรอัน เอมโบโม ไทริส แคมเบล แฮร์รี่ โทโฟโล แล้วก็ไมเคิล โอลิสที่จ่ายไปคนละ 5 ลูก โปรแกรมนัดที่ 14 ยังเหลืออีก 1 คู่นะครับวันอาทิตย์ที่ 29 ก็จะมีฟอเรสต์เปิดบ้านเจอสวอนซี เดี๋ยวส่งท้ายกันไปเลยที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 15 ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะฮะ เช้าวันพุธที่ 2 ธันวาคมก็จะมีคาร์ดิฟเปิดบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ บอร์นมัธพบเพรสตัน เบอร์มิงแฮมเจอบาร์นสลีย์ ดาร์บี้เคาน์ตี้เจอกับโคเวนทรี ควีนส์ปาร์คเปิดบ้านเจอบริสตอลซิตี้ แล้วก็ลอตเทอร์แฮมจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ด เช้าวันพฤหัสที่ 3 ธันวาคมก็จะมีมิดเดิลสเบอร์เปิดบ้านเจอสวอนซี แบล็กเบิร์นเจอมิลวอล ลูตันทาวน์พบกับทางนอริชซิตี้ ฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ด เชฟเวนเจอเรดดิ้ง แล้วก็วีคอมพบกับสโต๊กซิตี้